สถานะของเงินเยนซึ่งเป็น funding currency คือคนมักจะกู้เงินเยนที่ดอกเบี้ยต่ำแล้วรู้ว่าเงินเยนมันจะอ่อนค่าไปเรื่อยๆมาใช้ไปลงทุนที่อื่นแล้วกำไรทั้งสองเด้งก็คือกำไร arbitrage ดอกเบี้ยแล้วก็กำไรค่าเงิน จะทำอย่างนั้นต่อไปอีกไม่ได้แล้วมันจะเป็นการดูดสภาพคล่องออกจากตลาดอื่นๆที่เคยใช้ เยนเป็น funding currency
คือมันเคยเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วในช่วงสิงหาคมปีที่แล้วที่จะเป็น mini Black Monday นะคะ ขึ้นดอกเบี้ยมาทีหุ้นตกหนักทั้งโลกเลยนะคะ มันมีความเสี่ยงจะเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นเกิดขึ้นอีกไหมคะ
การที่ดอกเบี้ย ขึ้นทั้งดอกเบี้ยระยะสั้นระยะยาวเนี่ยก็จะทำให้รัฐบาลญี่ปุ่นมีปัญหาหรือเปล่าในเชิงของวินัยทางการคลังแล้วก็การคุมสภาวะทางสถานะทางการคลัง เพราะว่ารัฐบาลมีหนี้ 230% ของ GDP
สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี Follow the Future พร้อมกับธีม Win the AI Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speakers ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน 8 Sessions เข้มข้น ที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ AI และหุ้นศักยภาพ 10 เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ Zip Event ญี่ปุ่นนี่ก็เป็นที่ที่ถูกจับตามากเหมือนกันนะคะ เรื่องของหนี้เรื่องของดอกเบี้ยนี่ล่าสุดประชุม BOJ รอบนี้ถูกมองว่าน่าจะขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบ หลายสิบปีนะคะ ยังถูกจับตาอยู่เลยว่ามันจะทำให้เกิดความปั่นป่วนกับตลาดโลกหรือเปล่านะคะ อาจารย์มองความเสี่ยงของญี่ปุ่นมีสิ่งไหนที่น่ากังวลคะ
ของญี่ปุ่นเนี่ยประเด็นคือว่า BOJ ขึ้นดอกเบี้ย เร็วพอ ไหม ขึ้นช้าไปหรือขึ้นเร็วกำลังดี ที่ผ่านมาเนี่ย BOJ ขึ้นดอกเบี้ยช้าไป นะครับคือปีนี้ตอนต้นปีขึ้นไปครั้งหนึ่ง ปลายปีอาจจะขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งก็คืออีก2วันใช่ไหมครับอาจจะขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง ด้วยเหตุผลอันนี้เงินเยนถึงอ่อนค่า เพราะว่าขึ้นดอกเบี้ยช้าไป เงินเฟ้อสูง 3% ดอกเบี้ยนโยบายแค่ครึ่งเปอร์เซ็นต์อาจจะขึ้นไป 0.75% ดอกเบี้ยจริงเลยติดลบเยอะ ปีหน้าตลาดคาดว่าจะขึ้นดอกเบี้ยสักประมาณ2ครั้งเป็นตอนจบปลายปีที่ 1.5% ใช่ไหมครับ ถ้าเงินเฟ้อยัง3อยู่ดอกเบี้ยจริงมันก็ยังติดลบอยู่ ก็เป็นไปได้ว่า เงินเยนอาจจะอ่อนต่อไปแล้วเดี๋ยวอาจจะค่อยๆแข็งขึ้นทีหลังก็ได้เพราะว่า GDP ของญี่ปุ่นเนี่ยโตค่อนข้างช้า นะครับทีนี้ความเสี่ยงของเศรษฐกิจโลกก็กลายเป็นว่าถ้าเผื่อธนาคารกลางของญี่ปุ่นเขาขึ้นดอกเบี้ยได้เร็วเพียงพอ ทำให้ดอกเบี้ยในประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างสูงทั้งดอกเบี้ยนโยบายและต่อเนื่องมาคือดอกเบี้ยระยะยาวคือดอกเบี้ย JGB ซึ่งมันเด้งขึ้นไปแล้ว ใช่ไหมครับดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยมันเด้งขึ้นไปแล้วเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้ว่า สถานะของเงินเยนซึ่งเป็น funding currency คือคนมักจะกู้เงินเยน ที่ดอกเบี้ยต่ำแล้วรู้ว่าเงินเยนมันจะอ่อนค่าไปเรื่อยๆมาใช้ไปลงทุนที่อื่นแล้วกำไรทั้งสองเด้งก็คือกำไร arbitrage ดอกเบี้ยแล้วก็กำไรค่าเงิน จะทำอย่างนั้นต่อไปอีกไม่ได้แล้วมันจะเป็นการดูดสภาพคล่องออกจากตลาดอื่นๆที่เคยใช้ เยนเป็น funding currency อันนั้นก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นไปได้อีกอันนึงก็คือว่าการที่ดอกเบี้ย ขึ้นทั้งดอกเบี้ยระยะสั้นระยะยาวเนี่ยก็จะทำให้รัฐบาลญี่ปุ่นมีปัญหาหรือเปล่าในเชิงของวินัยทางการคลังแล้วก็การคุมสภาวะทางสถานะทางการคลัง เพราะว่ารัฐบาลมีหนี้ 230% ของ GDP ถ้า 230% GDP แล้ว interest cost มัน 2% สมมติ 2% คูณ 2.3 นี่กลายเป็น 4.6% เลยนะแค่ค่าดอกเบี้ยอย่างเดียว 4.6% GDP นึกออกไหมครับ มันก็จะเวอร์ไปมากเลยแล้วรัฐบาลญี่ปุ่นจะเอาอยู่หรือเปล่า ซึ่งก็เลยมีคนตั้งคำถามว่าแล้วญี่ปุ่นจะมีปัญหาตรงนี้ได้ไหม คำตอบผมคือว่า น่าจะมีโอกาสน้อยมากกว่า น้อยไม่มากขนาดนั้น เพราะว่าญี่ปุ่นเกินดุลบัญชีเดินสะพัดเยอะมาก 3-4% ของ GDP แปลว่าญี่ปุ่นเนี่ย คนในประเทศเขาสามารถซื้อพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นได้หมดเองเลย ไม่ต้องไปพึ่งต่างชาติเลยไม่เหมือนอเมริกาซึ่งประมาณ 20% เนี่ยต่างชาติถือพันธบัตรรัฐบาลอเมริกัน นะครับ และ BOJ เองก็ซื้อตุนเอาไว้เยอะเลยพันธบัตรรัฐบาลแล้วเขาคงอาจจะซื้อได้อีก ฉะนั้นถ้าให้ถาม ว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาด้านการคลังที่ญี่ปุ่นไหม คำตอบคือมีความเสี่ยงแต่ไม่เยอะครับ นั่นคือประเทศญี่ปุ่น
ค่ะอาจารย์จากประเด็นเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยนะคะที่อาจจะทำให้เกิดการประเมินว่าเดี๋ยวจะมีอันวาเยน carry trade แล้วก็จะมาเอฟเฟกกับตลาดนะคะคือมันเคยเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วในช่วงสิงหาคมปีที่แล้วที่จะเป็น mini Black Monday นะคะขึ้นดอกเบี้ยมาทีหุ้นตกหนักทั้งโลกเลยนะคะหุ้นญี่ปุ่นก็ลงแรงเหมือนกัน มันมีความเสี่ยงจะเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นเกิดขึ้นอีกไหมคะ
มีครับถ้าอย่างที่บอกไงถ้าเกิด แบงก์ชาติญี่ปุ่นเขาขึ้นดอกเบี้ยค่อนข้างจะเร็วไงครับที่บอกไงมันก็จะทำให้การเป็น funding currency เยน carry trade ที่คุณกีตาร์ว่าเนี่ยมันจะต้องลดลงไปเยอะแล้วโลกจะหาไอ้ liquidity สภาพคล่องอื่นมาทดแทนได้ที่ไหนมันจะหาไม่ได้ งั้นก็เป็นไปได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าธนาคารกลางของญี่ปุ่นเขาจะขึ้นดอกเบี้ย แบบทันท่วงทีแล้วก็อาจจะ เกินเลยไปนิดหน่อยหรือเปล่า แต่เขาก็คงพยายามอย่างมากที่จะไม่ทำอย่างนั้นที่ผ่านมา อย่างน้อยที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็โอ้โหกว่าจะขึ้นดอกเบี้ยได้ทีก็คิดหนักเหลือเกินใช่ไหมครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งที่คิดว่าจะขึ้น ครั้งหน้าเนี่ยก็ยังไม่ 100%แต่ก็คงเกือบ 100%แล้วล่ะว่าคงต้องขึ้น แต่ถ้าเขาช้าเนี่ยมันก็ยังจะ น่าจะไม่ได้ส่งผลรุนแรง แต่บางทีตลาดมันก็อย่างว่ามันก็อาจจะปรับตัวได้มันอาจจะมี tipping point อันนี้ผมก็ยอมรับว่าเราไม่สามารถจะประเมินได้ แต่ความเสี่ยงน่าจะเป็นว่าขึ้นไปครั้งหนึ่งแล้วไปขึ้นอีก2ครั้งปีหน้าเนี่ยก็อาจจะเยอะนิดหนึ่ง ฉะนั้นการขึ้นครั้งที่2ของ BOJ ในปีหน้าเนี่ย อาจจะเป็นตัว trigger ก็ได้เป็นต้นครับ
ค่ะ แต่ดูจากท่าทีเชิงนโยบายของนายกท่านปัจจุบันนะคะ คุณทาคาอิจิเนี่ยที่ดูจะเดินตามทิศทางการทำนโยบายแบบคุณชินโซอาเบะนะคะ ใช้นโยบาย ลูกศร3ดอกนะคะ ส่วนที่เป็นนโยบายการเงินก็คงจะต้องผ่อนคลายด้วยนะคะ การขึ้นดอกเบี้ยจะสามารถทำได้ในยุคของทาคาอิจิเหรอคะอาจารย์
ต้องทำเพราะว่าเงินเฟ้อมันเกินเป้า เงินเฟ้อมัน 3% เป้ามัน 2% น่ะจริงๆแล้วควรจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่านี้ด้วยซ้ำจริงไหมครับคือธนาคารกลางถ้าบอกคุณจะ target inflation 2% แล้วมันติดอยู่ที่ 3% นานแล้วนะ แล้วยังไม่ทำอะไรเนี่ยก็เดี๋ยวเสียความน่าเชื่อถือของแบงก์ชาติด้วยซ้ำนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นแต่ญี่ปุ่นเขาจะอ้างว่าต้องไปเคยดูเรื่องของการเจรจาเรื่องการขึ้นเงินเดือนด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ว่าถ้าเกิดเงินเดือนมันเจรจาขึ้นไม่ได้ ก็มันก็จะไม่มีแรงส่งให้เกิดเงินเฟ้อต่อเนื่องเขาก็อ้างอย่างนั้นได้ครับ แต่ผมคิดว่า
ค่ะ
กรณีของอาเบะกรณีของนายกรัฐมนตรีปัจจุบันต่างกันเยอะเพราะกรณีของอาเบะเนี่ยเงินเฟ้อมันศูนย์มันติดลบ นะครับฉะนั้นมันถึงธนู3ดอกตอนนี้ธนูเหลืออยู่ดอกเดียวครับคือ reform นโยบายการคลังก็หนี้สาธารณะมหาศาลแล้วนโยบายการเงินก็
ค่ะ
ต้องเป็นขาขึ้นแล้วไม่ใช่ดอกเบี้ยเป็นขาลงไม่ใช่นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายมากขึ้นจะต้องตึงมากขึ้นสิครับ
ค่ะแล้วความขัดแย้งที่มีอยู่กับจีนตั้งแต่ก่อนหน้านี้ จะมีผลกับญี่ปุ่นในปีหน้าไหมคะอาจารย์
ก็คงมีครับแต่ว่า มันขึ้นอย่างว่าจีนเขาจะดึงอันเนี้ยไปให้มันรุนแรงแค่ไหนผมคิดว่าเขาเชือดไก่ให้ลิงดูมากกว่าเขาทำให้เห็นว่าญี่ปุ่นอย่าทำงี้อีกนะประเทศอื่นออสเตรเลียนิวซีแลนด์ไทยอย่าไปทำนะ อย่าไปแตะนะไต้หวันเนี่ยนะครับคิดว่าเขาอาจจะทำไปอีกสักหลายๆเดือนหน่อยแล้วก็พอแล้วพอหมดฤดูท่องเที่ยวก็อาจจะ
ค่ะ
เงียบๆไปก็ได้ครับ
ค่ะ ไปที่ทางฝั่งยุโรปนะคะ อังกฤษฝรั่งเศสมีความเสี่ยงทางด้านการคลังหรือว่าเหตุการณ์อะไรที่น่ากังวลใจที่โลกต้องจับตาคะอาจารย์
คือ ฝรั่งเศสกับอังกฤษเนี่ยต้องยอมรับว่า ว่าประเทศอังกฤษเนี่ย GDP ประมาณ 3.8 ล้านล้านฝรั่งเศส 3.2 ล้านล้านบวกกันก็ประมาณ 7 ล้านล้านซึ่ง GDP เนี่ยจะใหญ่ จะใหญ่กว่าญี่ปุ่นนะครับที่ 4.4 ล้านล้านหรืออังกฤษที่หรือเยอรมันที่ประมาณ5ล้านล้าน งั้นก็มีความใหญ่อยู่เหมือนกัน ก็สำคัญเพราะว่า2ประเทศนี้นะครับ ถือว่าเป็นประเทศที่สำคัญของยุโรป ฝรั่งเศสเนี่ยสำคัญเพราะว่า อยู่ในยูโรโซนด้วย เราจำได้ไหมกรีกมีปัญหาแค่ประเทศเล็กๆของกรีกเนี่ยทำให้เงินยูโรปั่นป่วนหมดเลยนึกภาพสิว่าถ้าฝรั่งเศสมีปัญหาเนี่ย เงินยูโรจะมีปัญหาแค่ไหนทีนี้ฝรั่งเศสนี่จะมีปัญหาว่าตั้งรัฐบาลก็ไม่ค่อยได้ทีกระท่อนกระแท่นมากเลยนะมีความแตกแยกทางด้านนโยบาย ทางด้านการเมืองอย่างมากนะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงมากว่าในอีกสัก2ปีที่จะมีเลือกตั้งประธานาธิบดีเดี๋ยวจะเป็นว่านี่ขวาตกขอบขึ้นมา ดีไม่ดี อาจจะยิ่งหนักไปกว่านี้แล้วฝรั่งเศสเนี่ยก็มีหนี้สาธารณะค่อนข้างสูงมาก ค่อนข้างสูงมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่านโยบายการเงินช่วยไม่ได้เลยเพราะนโยบายการเงินเนี่ยถูกตรึงเป็นเงินยูโรนึกออกไหมครับกลายไอ้เงินไอ้ตอนประเทศกรีกนี่เราก็จะจำได้
ค่ะ
ว่าปัญหาก็คือว่าคุณไปทำอะไรด้านนโยบายการ เงินไม่ได้เลยแทบจะไม่ได้เลย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าคุณมีเงินสกุลหลักของทั้ง 20 ประเทศของยูโรโซนวันนี้กรณีของฝรั่งเศสเนี่ย ต้องบอกว่านอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดเล็กๆด้วย ขาดดุลบัญชีเดินสะพัดเล็กๆด้วยก็คือต้องพึ่งเงินต่างชาติด้วย แล้วก็กรณีของฝรั่งเศสเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ไอ้ ดอกเบี้ยเริ่มดอกเบี้ยพันธบัตรเนี่ยเริ่มสูงขึ้นมาถึงประมาณตั้ง 3.6% 3.6% แล้ว นะครับ บนหนี้ที่ตั้ง 116% ของ GDP เยอะนะ ครับ เทียบกับญี่ปุ่นซึ่งหนี้เขาที่บอน JGB yield แค่ 1.9% ฉะนั้นสำหรับฝรั่งเศสเนี่ยดูค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงเหมือนกัน ก็ฝรั่งเศสนี่ถือว่าเป็นประเทศที่คงต้องจับตาดูนิดนึง ว่าเขาจะ เอาอยู่ไหมเรื่องของหนี้สาธารณะของเขาเขาจะเอาอยู่ไหมในเรื่องของว่าเขาเองขาดดุลงบประมาณค่อนข้างมากถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเขาขาดดุลงบประมาณ สักประมาณ 5% ของ GDP แล้วมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยเพราะว่า ฝรั่งเศสเนี่ยมีค่าใช้จ่ายด้านประชานิยมด้านรัฐสวัสดิการเยอะมาก นะครับเป็นประเทศที่ มีการเก็บภาษีต่อ GDP 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนึกภาพสิคุณกีตาร์คนโดยปกติเฉลี่ยรายได้
ค่ะ
โดนรัฐบาลเก็บโดยเฉลี่ย 40%
ค่ะ
นะครับ ก็ฝรั่งเศสหลายคนอาจจะไม่ได้เคยนึกถึงพูดถึงแต่ผมสงสัยว่าต้องดูนิดนึง นะครับว่าเขามีจุดที่เสียวๆเหมือนกันครับอังกฤษก็ในทำนองเดียวกันอังกฤษเองก็มีหนี้สาธารณะ ค่อนข้างสูงนะครับ ค่อนข้างสูงหนี้สาธารณะของอังกฤษเนี่ยก็ 103% ของ GDP อังกฤษตอนนี้ดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยจ่ายตั้ง 4.5% นึกภาพนะครับคุณมีหนี้อยู่ 103 ดอกเบี้ยอยู่ 4.5 ภาระดอกเบี้ยเกือบ 5% ของ GDP แล้ว นะครับ แล้วก็กรณีของ อังกฤษเนี่ย ค่อนข้างจะขาดดุลบัญชีเดินสะพัดสูงมาก 3% ของ GDP ต้องพึ่งเงินต่างประเทศเยอะมาก กรณี ของอังกฤษเนี่ย มีหนี้ต่างประเทศสูงมากผมดูผมยังงงผมก็งงเพราะเขาเป็น financial center เขาเป็น
ค่ะ
financial center เขาเป็นศูนย์กลางทางการเงิน คุณกีตาร์ GDP เขาอย่างที่ผมบอก3ล้านล้านกว่า แต่เขามีหนี้ต่างประเทศเนี่ย 10.5 ล้านล้านเหรียญนะครับประมาณ 280% ของ GDP
เท่า ค่ะ
ดังนั้นความมั่นใจของนักลงทุน จะมีความสำคัญมาก สำหรับประเทศอังกฤษ ก็อังกฤษกับฝรั่งเศสนี่แหละคืออีก2ประเทศที่จะต้องดูเอาไว้ นะครับ
ค่ะนักเศรษฐศาสตร์บางท่านบอกว่ายุโรปเนี่ยจริงๆน่าเป็นห่วงที่สุดในบรรดาทุกภูมิภาคเนื่องจากว่า ในแง่ของนวัตกรรมก็อาจจะไม่ได้ เติบโตอย่างอเมริกานะคะหรือว่ากระทั่งกับจีนด้วยซ้ำไปนะคะประชากรก็ค่อนข้างสูงอายุหนี้ก็สูงแล้วก็ขาดดุลการคลังมากอย่างที่อาจารย์พูดถึงนะคะไปๆมาๆเนี่ยดูเป็นภูมิภาคที่ดูจะมีความเสี่ยงที่สุดนะคะอาจารย์มองอย่างนั้นไหมคะ
เขามีความเสี่ยงสูงนะครับเพราะมีปัญหาเรื่องยูเครนก็ยังเอาไม่อยู่ด้วย ใช่ไหมครับแต่ว่า
ค่ะ
ข้อดีคือเงินยูโรไม่ได้เป็นเงินสกุลหลักของโลกเท่ากับอเมริกาเงิน US ดอลลาร์แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะกระชากเงินยูโรให้มีปัญหาได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็อังกฤษแม้ว่าจะไม่ได้ใช้เงินยูโรก็ตามก็เป็น global financial center เหมือนกันฉะนั้นก็ มีผลได้เหมือนกัน ก็เลยถึงเล่าให้ฟังว่าถ้าผมดูเศรษฐกิจโลกเนี่ยผมจะดูใน7ประเทศที่ว่าแล้ว7ประเทศผมจะตัดออก2ประเทศว่าน่าจะโอเคนะคืออินเดียใช่ไหมครับที่ไม่ต้องว่ากันแล้วเยอรมันซึ่งน่าจะพอไปได้ก็เลยเหลือ5ประเทศที่เราคุยกันเมื่อกี้
ค่ะ มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ